น้องโอ๋ปะทะเคียมรัน นาบาติในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทต้องบอกว่ามาตามคำเรียกร้องเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะเอาจริงก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่พี่โอเริ่มมีการโพสต์นะครับคลิปการซ้อมมีการโพสต์ว่าตอนนี้มีรายการแล้วเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ยก็มีกระแสออกมาเหมือนกันนะหมายถึงว่าแฟนมวยนะครับก็มาพูดถึงแล้วก็วิเคราะห์ว่าเอ๊ะพี่น้องโอ๋ไฟนี้เนี่ยพี่แกจะเจอใครนะหลายเสียงนะครับก็เห็นตรงกันแหละว่าเจอเจ้าเคียมรัน นาบาติแน่นอนนะครับซึ่งพอทางรายการวันประกาศออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าถึงแม้จะไม่เซอร์ไพรส์แฟนมวยเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่ฮือฮามากๆเลยนะครับต้องบอกว่าวันศุกร์ที่ 27 เดือนกันยายนเนี่ยโอ้โหมีแต่คู่มวยดีๆมันๆทั้งนั้นเลยนะทุกคู่ที่ประกบมาตอนนี้นะผมว่าเป็นคู่เอกในรายการONELumpineeเล็กๆได้ทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงกันสักนิดนึงนะว่าการที่2คนนี้นะครับโคจรมาเจอกันในกติกามวยไทยในรุ่นแบนตัมเวทเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มจากเจ้าเคียมรัน นาบาติก่อนนะเอาจริงต้องบอกว่าในช่วงเดือน 2 เดือนมานี้กระแสของเจ้าตัวนี่ดีมากๆเลยนะครับหมายถึงว่าแฟนมวยในบ้านเรานะครับรู้สึกชื่นชอบฟอร์มการชกของเจ้าตัวมากๆเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าเจ้าเคียมรัน นาบาติเนี่ยเป็นนักชกที่อันตรายมากๆคนหนึ่งเลยนะด้วยฟอร์มการชกที่มีความดุดันนะครับมีสไตล์การชกที่โอ้โหเป็นมวยที่อาวุธหนักหมัดหนักนะครับแล้วก็รวดเร็วมากๆแล้วก็ล่าสุดเจ้าตัวก็ยังโชว์ฟอร์มย้ำแค้นนะครับเจ้าเสือแบ็กมาได้โดยการต่อยหมัดซ้ายนะครับส่งเจ้าเสือแบ็กลงไปนับไปน็อกแบบที่ยังไม่ได้สู้อะไรกันเลยนะนั่นแหละครับก็เป็นการตอกย้ำความร้อนแรงของเจ้าตัวนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าแฟนมวยในบ้านเราก็พยายามจะประกบคนนู้นคนนี้ขึ้นมานะครับในรุ่นว่าโอ้โหฝีมือขนาดนี้จะมีใครนะครับมาปราบเจ้าเคียมรันไปได้นะครับซึ่งพี่โอนะครับก็มาแล้วนะตอบรับคำท้านะครับแล้วก็อาสามาสยบความแรงของเจ้าเคียมรัน นาบาตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดให้พูดเฉพาะเรื่องฟอร์มการชกเนี่ยก็ต้องยอมรับอยู่เหมือนกันนะว่าพี่โอนะครับฟอร์ม3ไฟต์หลังนะถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเนี่ยพี่โอแพ้มาถึง2ครั้งนะครับแพ้น็อกมาแล้วก็ล่าสุดมาชนะเจ้ากุหลาบดำนะแต่เจ้าเคียมรันเนี่ย3ไฟต์หลังนะครับที่มาชกในรายการ ONE นะก็เป็นการชนะรวดมานะครับชนะคะแนนพงศิริแล้วก็อวตารมานะครับแล้วก็ไฟต์ล่าสุดอย่างที่บอกไปกดชนะน็อกเสือแบล็กมานะครับก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบฟอร์มการชกอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าเคียมรันเนี่ยมีความแรงความสดมากกว่าแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงกระดูกประสบการณ์ก็โอ้โหไม่มีใครเถียงแล้วครับว่าพี่น้องโอเนี่ยระดับครูมวยระดับยอดมวยแล้วนะแล้วก็ฟอร์มในรายการ ONE นะครับประสบการณ์ที่ชกมาก็ต้องบอกว่าหลายสิบไฟต์แล้วก็ชกมาหลายปีแล้วป้องกันแชมป์มา10กว่าครั้งนะครับเพิ่งมาสะดุดแพ้2ไฟต์ที่ผมพูดถึงนั่นเองนะช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่พี่น้องโอเนี่ยพยายามที่จะเรียกฟอร์มกลับคืนมานะครับเรียกศรัทธาแฟนๆนะล่าสุดก็กลับมาชนะได้ผมคิดว่าแฟนๆก็น่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับว่าพี่น้องโอเนี่ยถึงแม้ว่าหลังๆจะ โดนแล้วมีอาการนะครับโดนแล้วถึงนับถึงน็อกง่ายแต่ว่าเรื่องของฝีไม้ลายมือนะครับสมองมวยการแก้เกมต่างๆอาวุธก็มีความหนักความแรงถือว่าเป็นนักมวยนะครับที่มีความครบเครื่องคนหนึ่งเลยนะการเปรียบเทียบฟอร์มคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะในความรู้สึกของแฟนๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเจ้าเคียมรันนะครับจะได้เปรียบเรื่องของความสดความแรงแล้วก็ความมั่นใจนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยชนะมารวด3ไฟต์ส่วนพี่น้องโอนะครับถึงแม้จะแพ้น็อกติดกันมา2ครั้งแล้วก็เพิ่งกลับมาชนะไฟต์ล่าสุดเนี่ยแต่ก็น่าจะได้เปรียบเรื่องของกระดูกประสบการณ์แล้วก็สมองมวยความเป็นมวยนะครับ IQ การแก้เกมบนเวทีต่างๆเนี่ยก็น่าจะมีความเหนือกว่าเจ้าเคียมรันอยู่ในกติกานี้นะครับทีนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะว่าไฟต์นี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเริ่มจากมาพูดถึงสไตล์การชกของทั้งคู่นะครับเริ่มจากเจ้าเคียมรันก่อนนะอย่างที่บอกเลยนะครับเคียมรันเนี่ยเป็นมวยสไตล์รัสเซียนะครับจ๋าๆเลยต้องบอกว่าถ้าพูดถึงคำว่ารัสเซียในรายการ ONE เนี่ยแฟนมวยบ้านเราก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับว่ามวยจากประเทศนี้เนี่ยโอ้โหจะมีจุดเด่นในเรื่องของอาวุธหมัดนะครับมี footwork ที่ค่อนข้างดีเข้าออกเร็วนะครับแล้วก็เป็นนักชกที่กล้าออกกล้าใช้นะกล้าแบบลูกแปลกๆอะไรที่ซ้อมมาฝึกมาเนี่ยเขาก็จะใช้กันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น back kick นะครับศอกกลับหมุนตัวอะไรแบบนี้นะครับก็จะใช้กันบ่อยนะแล้วก็จุดเด่นจริงๆนะครับของเจ้าเคียมรันเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของหมัดที่หนักแล้วก็ต่อยได้แม่นได้คมนะครับแล้วก็มีหมัดชุดที่ต้องบอกว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะส่วนพี่น้องโอนะครับสไตล์การชกก็ต้องบอกว่าเป็นมวยฝีมือจ๋าๆเลยนะครับแข้งก็ดีหมัดก็ดีนะครับศอกก็ดีวงในก็มีเหลี่ยมมีทรงไว้ปั้มไว้กินได้นะครับต้องบอกว่ารูปเกมแบบไหนเนี่ยพี่แกก็สามารถที่จะชกได้หมดเลยนะแต่จุดเด่นจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของแข้งนะครับแล้วก็จังหวะฝีมือนี่แหละที่น่าจะดีมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นมวยที่ครบเครื่องมีอาวุธที่หนักหน่วงรุนแรงนะครับแล้วก็ที่น่ากลัวสุดๆก็น่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วก็สมองมวยนี่แหละครับที่เป็นจุดเด่นของพี่น้องโอทีนี้นะรูปเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับคือผมคิดว่าถ้าให้วิเคราะห์ตามฟอร์มนะครับรูปเกมของไฟต์นี้น่าจะออกไปคล้ายๆกับไฟต์ที่พี่น้องโอเนี่ยเจอกับเจ้านิโคนะครับผมคิดว่าเกมยาวๆกินเหลี่ยมกินทรงใช้ฝีมือการอะไรแบบนี้ผมคิดว่ารูปเกมนะครับน่าจะเป็นทางฝั่งของพี่น้องโอนะที่จะสามารถคุมความได้เปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งเป็นเข่าผมคิดว่าพี่โอเนี่ยน่าจะคุมเกมไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเจ้าเคียมรันไม่สามารถเข้าถึงตัวพี่น้องโอได้แล้วถ้าเกิดว่าไม่สามารถเข้ามาต่อยพี่โอให้ถึงนับถึงน็อกได้เนี่ยผมว่าเกมการชกน่าจะเป็นฝั่งพี่น้องโอนะครับที่จะมีความได้เปรียบกว่าแข้งน่าจะเตะได้เข้าเป้ามากกว่านะครับก็ต้องมาลุ้นว่าไฟต์นี้พี่น้องโอนะครับจะสามารถชกแบบเกมยาวได้ไหม ทำคะแนนไปเรื่อยๆนะครับใช้เหลี่ยมใช้ฝีมือใช้สมองมวยเนี่ยแก้เกมแล้วก็ไล่ต้อนเจ้าเคียมรันไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามเก็บอาวุธหมัดให้ดีๆนะครับพยายามไม่ให้เจ้าเคียมรันเข้ามาต่อยหมัดชุดได้ผมคิดว่าเกมน่าจะขาดก็เป็นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าเคียมรันนะครับมาเบียดมาบี้เดินแบบไม่ท้อไม่ถอยไม่ว่าจะโดนแข้งหวดลำตัวหวดขาถ้าเกิดไม่มีอาการยางไม่แตกนะครับแล้วก็เดินเบียดไม่ท้อแล้วก็ไปหาจังหวะต่อยพี่โอได้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเจ้าเคียมรันก็มีโอกาสทำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเลยนะว่าพี่น้องโอเนี่ยถ้าเกิดโดนต่อยเข้าเต็มๆนะครับเข้าจุดจริงๆเนี่ยก็โดนนับโดนน็อกได้เหมือนกันสรุปง่ายๆนะครับผมว่ารูปเกมก็จะประมาณนี้แหละถ้าเกิดเป็นเกมยาวที่พี่โอสามารถคุมเกมได้นะครับไม่ให้เจ้าเคียมรันเนี่ยเข้าประชิดตัวได้หรือเข้ามาต่อยหมัดได้หรือจังหวะต่อยหมัดเนี่ยเก็บอาวุธดีๆป้องกันตัวดีๆผมคิดว่าพี่โอน่าจะชนะได้แบบสวยงามแล้วก็ขาดเลยนะแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกเจ้าเคียมรันเตรียมตัวมาดีนะครับร่างกายดีนะไม่ว่าจะโดนหวดโดนแข้งเตะขาอะไรแบบนี้แล้วทนได้ไม่มีทิ้งตัวหรือความเร็วไม่ตกเนี่ยเราเดินเบียดพี่โอได้เรื่อยๆผมคิดว่าก็มีสิทธิ์เข้าไปถลุงหมัดออกหมัดชุดแล้วก็อาจจะมีจังหวะต่อยเข้าเป้าต่อยโดนพี่โอได้เหมือนกันดังนั้นไฟนี้นะครับผมคิดว่าเป็นไฟที่สูสีมากๆแต่ถ้าให้ผมเลือกว่าชอบใครมากกว่าแน่นอนผมรู้สึกชอบพี่โอมากกว่านะอาจจะเพราะว่าผมเชียร์คนไทยด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดให้พูดจริงๆเนี่ยผมคิดว่าผมชอบสไตล์การชกของพี่โอมากกว่านะที่เป็นมวยฝีมือนะครับใช้จังหวะฝีมือมีความหลากหลายส่วนเจ้าเคียมรันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับสำหรับผมก็รู้สึกว่าเป็นมวยที่อันตรายมากๆมีความหนักความแรงความคมแล้วก็มีหมัดที่หวังนับหวังน็อกคู่ต่อสู้ได้เลยนะแต่ผมคิดว่าพี่โอเนี่ยก็น่าจะมีประสบการณ์แล้วก็บทเรียนจากไฟที่เจอเจ้าแอกตี้นะแล้วก็เจอเจ้านิโคมาแล้วว่าเวลาเจอมวยที่ต่อยหมัดหนักๆแรงๆหรือต่อยหมัดคมๆเนี่ยพี่แกก็น่าจะมีลูกแก้ลูกการมาแล้วระดับหนึ่งแล้วก็การที่พี่โอตอบรับไฟเจ้าเคียมรันได้เร็วขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่า1ไฟในการชกของพี่โอเนี่ยถึงแม้อายุจะเยอะแล้วนะครับก็น่าจะยังมีแบบเต็มที่ 100% แน่นอนแล้วก็ผมคิดว่าการเตรียมตัวฝึกซ้อมการแก้เกมมวยหมัดที่อันตรายแบบเจ้าเคียมรันเนี่ยผมเชื่อว่าพี่โอก็น่าจะทำการบ้านมาดีมากๆดังนั้นนะครับไฟนี้ส่วนตัวผมก็มองว่า 50-50 ออกได้ทั้งคู่นะครับแต่ถ้าถามความชอบเนี่ยผมก็ชอบพี่โอมากกว่านะแล้วก็เชียร์พี่โอแน่นอนไฟนี้ส่วนแฟนมวยนะครับคิดเห็นยังไงนะคิดว่าเกมมันจะเป็นยังไงจะเดือดไหมพี่โอเนี่ยจะโดนเจ้าเคียมรันน็อกหรือเปล่าหรือว่าพี่โอจะเป็นฝ่ายที่ใช้กระดูกประสบการณ์นะครับมีวิธีการชกใช้ IQ ในการเข้าสู้นะแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะเจ้าเคียมรันไปได้ชอบใครเชียร์ใครนะครับหรือว่าคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ